สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ มาเจอกับครูเอมนะคะ เรียนวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาเลย เล่มสีชมพูแบบนี้นะคะป.3 นะคะ หยิบมาแล้วเปิดหนังสือหน้าที่ 15 นะคะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราจะมาทำ activity ที่ 1.4 กันนะคะ activity ที่ 1.4 นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ แสดงลำดับขั้นตอนการเลือกซื้อมังคุดจำนวน 1 กิโลกรัมนะคะ ด้วยการเขียนบอกเล่า นะคะ โดยนำข้อความที่กำหนดให้ ไปเติมลงในช่องว่างนะคะ เขากำหนดคำอะไรมาบ้าง มีคำแรกนะคะคำว่ามังคุด มังคุด คำที่สองเลือกมังคุดเพิ่ม เลือกมังคุดเพิ่ม คำที่สามค่ะ คนขาย คนขาย คำที่สี่ค่ะ หยิบมังคุดออก หยิบมังคุดออก คำที่ห้าหยุดเลือกมังคุด หยุดเลือกมังคุดนะคะ คำที่หกชั่งน้ำหนักมังคุด ชั่งน้ำหนักมังคุด คำที่เจ็ด รับถุงที่ใส่มังคุด รับถุงที่ใส่มังคุด คำที่ 8 หยิบถุงพลาสติก หยิบถุงพลาสติก โอเค เราจะเอาคำนี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ลงไปเติมในข้างล่างนะคะ ข้อความข้างล่างนะคะ เด็กๆคะ เอาคำไหนไปเติมแล้วอย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ ขีดนะคะ ขีดด้วยว่าเราเอาไปเติมแล้วเราจะได้รู้นะคะ โอเค ไม่ยากเลยเนาะ ไม่ยากเลย เรามาเริ่มกัน ทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่1โอ้โห อะไรเนี่ยมาหนึ่งมาก็จุดๆๆๆโอ้โห ตายแล้ว ขั้นตอนแรก ไม่รู้แหละ ไม่รู้ข้ามไปก่อน เรามาดูขั้นตอนที่2นะคะ เลือกจุดๆๆใส่ถุงพลาสติก เลือกจุดๆๆใส่ถุงพลาสติก เขาบอกขั้นตอนอะไรคะ ขั้นตอนการซื้อมังคุด แสดงว่าเราก็ต้องหยิบมังคุดใช่ไหมคะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเด็กๆคะ หยิบเลยคะ มังคุดค่ะ ข้อ2 เราก็เลยใส่คำว่ามังคุดลงไป มังคุดมอมไก่งองลังคออุรคุด มังคุด ลงใส่ถุงพลาสติกแล้วเราก็มาขีดด้วยนะคะว่ามังคุดน่ะหนูเติมแล้ว โอเคไหมคะ เราจะได้ไม่หลงเนาะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรก เราจะต้องทำอะไรคะ เราต้องทำอะไรคะ ขั้นตอนที่2เขาบอกว่าเลือกมังคุดใส่ลงถุงพลาสติก ขั้นตอนแรกเราก็ต้องหยิบถุงพลาสติกก่อนใช่ไหมคะ ไม่มีใครออกมาจากบ้านแล้วมีถุงพลาสติกเลยไหมคะ ไม่มีเนาะ เข้ามาที่ร้านใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่1เราก็เลยเติมคำว่าหยิบถุงพลาสติก เขียนพร้อมกันนะคะ หยิบถุง พลาสติก เขียนแล้วขีดด้วย ขั้นตอนที่1คือเราหยิบถุงพลาสติกใช่ไหมคะหยิบถุงพลาสติกสะบัดปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วขั้นตอนที่2ก็คือเลือกมังคุด เลือกมังคุดใส่ถุงพลาสติกที่เราเอามาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่3เขาบอกจุด ที่เครื่องชั่งเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำอะไรดี เราจะมาทำอะไรดีคะ เราดูซิมีช้อยเลยเหลือมั่ง มีช้อยเลือกมังคุดเพิ่ม มีคนขาย เราจะคนขายที่เครื่องชั่งไหมคะ ไม่ใช่อ่ะ เราจะหยิบมังคุดออกที่เครื่องชั่งไหมคะ ไม่น่าใช่นะ เราจะรับถุงมังคุดไหมคะ รับถุงที่ใส่มังคุดไหมคะ ที่เครื่องชั่ง มันอยู่ในมือเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นเลือกเป็นหยุดเลือกมังคุดไหม หยุดเลือกมังคุดที่เครื่องชั่งใช่ไหม เราว่าไม่น่าใช่นะ เราก็เลยจะมาใส่อันนี้น่าจะใช่มากกว่า ชั่งน้ำหนักมังคุดที่เครื่องชั่ง น่าจะใช่เนาะ ก็เราหยิบใส่ถุงมาแล้ว เราก็ต้องไปชั่งดูว่าได้1โลหรือยังใช่ไหมคะ พอเขากำหนดว่าให้ซื้อ1กิโลกรัม มีตังมาพอดีซื้อ1กิโลกรัม เพราะฉะนั้น เราก็เลยมาเติมคำว่าชั่งน้ำหนักมังคุดเขียนจ้า ชั่งน้ำหนัก ใครยังอ่านหนังสือไม่คล่องนะคะ เด็กๆคะ ฝึกอ่านหนังสือนะคะ น้ำหนักมังคุด มังคุด ชั่งน้ำหนักมังคุดที่เครื่องชั่ง เด็กๆคิดภาพตามค่ะ หยิบถุงขึ้นมา หยิบถุงจากที่ร้านใช่ไหมคะ เอามังคุด เลือกมังคุด ใส่ถุง ใส่ถุง เสร็จแล้วทำไมคะ เอาไปชั่งที่เครื่องชั่ง แล้วเป็นไงคะ เราไม่รู้ใช่ไหม ตอนที่เราหยิบเรารู้ไหมว่ามันครบ1กิโลหรือเปล่า ไม่รู้ใช่ไหม เราก็เลยต้องมาตรวจสอบไง ตรวจสอบที่ไหน ที่เครื่องชั่ง ว่าถ้ามันน้อยกว่า1กิโล ทำไงดีคะ ถ้ามันน้อยกว่า1กิโล ทำไง มันไม่ถึง1กิโล เราจะซื้อ1กิโลอ่ะ มันไม่ถึง1กิโล ทำไงคะ เราก็ต้อง หยิบ มาไม่หยิบเลือกมังคุดเพิ่ม เติมจ้า ถ้ามันน้อยกว่า1กิโล คือไม่ถึง1กิโล ถูกไหมคะ ก็ต้องเลือกมังคุดเพิ่ม ง่ายๆเลยเห็นไหม เลือก มังคุด เพิ่ม เสร็จแล้ว สมมุติถ้าเราชั่งแล้วมันมากกว่า1กิโล ทำไงดีคะ เราจะซื้อ1กิโลอ่ะ มีตังค์อยู่แค่นี้แต่มันเกินอ่ะ ทำไง ถ้ามันมากกว่า1กิโล เราก็ต้องเอา ออก เราก็เลยเลือกคำว่าหยิบมังคุดออก หยิบ มังคุด ออก หยิบมังคุดออกค่ะหยิบมังคุดออกค่ะให้ได้1กิโลใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่าเอามาชั่งแล้วมันเท่ากับ1กิโลเป๊ะเลยค่ะโอ้โหมือแม่นมากหยิบได้1กิโลเป๊ะเลยทำไงคะ เราทำไงคะเราก็ต้องหยุดหยุดอะไรคะหยุดเลือกมังคุด หยุด เลือก มังคุด หยุดเลือกมังคุด เขียนแล้วอย่าลืมติ๊กนะจ๊ะ การพลาดนะจ๊ะเหลือคำว่าอะไรบ้างเนี่ยเหลือคำว่าอันนี้เขียนแล้วเขียนแล้วเขียนแล้วเหลือคำว่าคนขายกับรับถุงที่ใส่มังคุดเรามาดูต่อ ขั้นตอนที่5ขั้นตอนที่5เราได้มังคุด1กิโลแล้วใช่ไหมลูกเราก็ต้องจ่ายเงินให้ใครคะ ให้คนขายหรือให้รับถุงที่ใส่มังคุดคะ <laughs> ใครตอบผิดนะ <laughs> เราก็ต้องจ่ายเงินให้ คนขาย คนขาย จ่ายเงินให้คนขายใช่ไหมคะจ่ายเงินเสร็จแล้วทำไงคะกลับบ้านเลยใช่ไหมคะไม่ใช่เอาถุงก็เอามังคุดก่อนสิจ่ายเงินแล้วก็ต้องมังคุดกลับบ้านด้วยใช่ไหมคะไม่ใช่จ่ายเงินแล้วมังคุดก็ไม่เอาเงินก็ให้เขาอีกต่างหากใช่ไหมเราก็ต้องเป็นรับถุงที่ใส่มังคุด มีใครจ่ายเงินแล้วไม่เอามังคุดกลับบ้านไหมคะ รับถุง <laughs> ที่ใส่ มังคุด เขียนสวยๆนะคะ แค่นี้เองยากไหมคะ ไม่ยากเลยเพราะฉะนั้นขั้นตอนในการซื้อมังคุดมีอะไรบ้างอย่างแรกก็คือหยิบถุงพลาสติก สตัดมาเลือกที่จะเอาใส่มังคุดใช่ไหมคะขั้นตอนที่2ก็คือเลือกมังคุดจะเอาลูกไหนคะลูกเล็กลูกใหญ่จะเอาลูกนิ่มลูกแข็งใช่ไหมคะเลือกมังคุดใส่ในถุงพลาสติกใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็เอามังคุดที่เราเลือกไปแล้วเนี่ย ไปชั่งน้ำหนักดูที่เครื่องชั่งใช่ไหมคะไปชั่งน้ำหนักมังคุดที่เครื่องชั่งเพื่อตรวจสอบว่าในถุงของเราเนี่ยมันมีน้ำหนักเท่าไหร่ถ้ามันน้อยกว่า1กิโลกรัมทำไมอะครูเอ็มดูจากไหนดูจากคำสั่งไงคะ คำสั่งเขาสั่งว่าให้เลือกซื้อมังคุด1กิโลกรัม ถ้ามันน้อยกว่า1กิโลกรัมทำไงคะ ก็เอาเข้าเพิ่มใช่ไหมคะให้มันครบ1กิโลกรัมถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่ามันหนักกว่า1กิโลกรัมสมมติหนูหยิบไปหยิบเพลินค่ะหนักตั้ง2กิโลกรัมเป็นไงคะก็ต้องเอาออกถูกไหมคะเพราะเราต้องการแค่1กิโลกรัมถ้าเกิดเราชั่งแล้วมัน1กิโลกรัมเป๊ะ ทำไงคะก็หยุดเลือกแค่นั้นเองฮะเสร็จแล้วเราก็หยุดเลือกเสร็จแล้วก็เอามังคุดถุงพลาสติกที่ใส่มังคุดของเราเนี่ยไปจ่ายเงินที่คนขายใช่ไหมคะ คนขายอ้าวเท่าไหร่จ้าแม่ค้าบอก40บาทจ้าคุณลูกค้าขา เป็นไงคะเราก็จ่ายเงินเขาไป40บาทใช่ไหมลูกเสร็จแล้วเราจ่ายเงินเขาเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาถุงมังคุด ถุงที่ใส่มังคุดน่ะกลับมาด้วยแค่นั้นเอง ง่ายไหมง่าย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 นิดเดียวเด็กๆคะมาดู หน้าต่อไป เปิดหนังสือหน้าต่อไป activity ที่ 1.5 1.5 เขาบอกว่าให้แสดงลำดับขั้นตอนการเลือกซื้อมังคุด ให้แสดงลำดับขั้นตอนการเลือกซื้อมังคุด 1 กิโลกรัมโดยการวาดภาพ โดยวาดลำดับขั้นตอนตาม activity ที่ 1.4 แล้วระบายสีให้สวยงาม เพราะฉะนั้นเราเอาขั้นตอนตรงนี้มาวาดรูป อันนี้ก็จะเป็นรูปขั้นตอนที่ 1 ถูกไหมคะ ก็คือหยิบถุงพลาสติก เด็กๆก็วาดรูปมือกับถุงพลาสติก ขั้นตอนที่ 2 เลือกมังคุดใส่ถุงพลาสติก เด็กๆก็ต้องวาดมีมังคุดใช่ไหมคะ กับถุงพลาสติก แค่นั้นเอง ยากไหมคะ ไม่ยากนะ <coughs> เพราะฉะนั้นอันนี้คุณครูจะให้เป็นการบ้านนะคะ ให้เด็กๆไปวาดภาพนะคะ ตามขั้นตอนนะคะ อันนี้มันมีตรงนี้มันจะมีตัวลูกศร ขั้นตอนที่ 1 บอกมีเลข 1 อยู่ ให้เด็กวาดเรียงไปนะคะ 1 1 2 3 นะคะ มันจะมีลูกศรบอกขั้นตอนนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องวาดให้ถูกกรอบนะคะ วาดให้ถูกกรอบนะคะ 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆจนถึงขั้นตอนที่ 9 ก็คือ ขั้นตอนที่ 9 ก็คือ รับถุงที่ใส่มังคุดกลับบ้านนะคะ โอเค ไม่ยากนะคะ ต่อมาเรามาทำพร้อมกันนะคะ activity ที่ 1.6 activity ที่ 1.6 ก็คือให้แสดงลำดับขั้นตอนการเลือกซื้อมังคุดจำนวน 1 กิโลกรัมด้วยการเขียนผังงานตามขั้นตอนใน activity ที่ 1.4 และ 1.5 นะคะ ก็คือเอาข้อความนะคะที่เราเขียนบอกเล่านะคะในหน้าที่ 15 มาเติมในหน้าที่ 17 นะคะ โอเค เรามาดูนะคะ การเขียนลำดับขั้นตอนการทำงานโดยใช้สัญลักษณ์ผังงานนะคะ หรือ flowchart นะคะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ก็คือขั้นตอนการเริ่มต้นนะคะ การที่เราเขียนสัญลักษณ์ด้วยเขียนด้วยสัญลักษณ์ผังงานเนี่ยนะคะ เราจะต้องมีจุดเริ่มต้น และจุดสิ้นสุดการทำงานเสมอนะคะ โอเค เรามาดูกันค่ะ เขียนพร้อมกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 อันแรกคือเริ่มต้นใช่ไหมคะ อันแรกคือเริ่มต้น ต่อมาอันที่ 2 ที่เขามันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเขาบอกว่ามันเป็นการกระทำการทำงานใช่ไหมคะ เป็นตัว process ใช่ไหมคะ ก็คือหยิบถุงพลาสติก หยิบถุงพลาสติก เกินกรอบไม่เป็นไรนะคะ แต่เขียนให้สวยก็พอนะคะ หยิบถุงพลาสติกนะคะ 5 ต่อมาขั้นตอนต่อมาก็คือเลือกมังคุดใส่ถุงพลาสติก แล้วก็เติมลงไปเลย เลือกมังคุด ใส่ ถุง พลาสติก โอเค พอเราเลือกมังคุดใส่ถุงพลาสติกแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะไปที่เครื่องชั่งใช่ไหมคะ เครื่องชั่งเพื่อทำการตรวจสอบว่าอะไรคะ น้ำหนักเป็นไงคะ น้ำหนักมังคุด น้อยกว่า อันแรกเขาบอกไง น้อยกว่า 1 กิโลกรัมใช่ไหมคะ ก็เขียนไปน้อยกว่า 1 กิโลกรัม หรือไม่ สัญลักษณ์นี้นะคะเป็นสัญลักษณ์การตัดสินใจใช่ไหมคะเด็กๆเราก็ต้องเขียนข้อความลงไปด้วยนะคะว่าเราจะตัดสินใจว่าอะไรเราตัดสินใจว่า ในถุงมังคุดของเราเนี่ยมันมีน้ำหนักน้อยกว่า1กิโลกรัมใช่หรือไม่ถ้าใช่ มันจะมีทางเลือก2ทางนะคะมีใช่กับไม่ใช่ถ้ามันน้อยกว่า1กิโลกรัมใช่มันน้อยกว่า มันก็ไปทำขั้นตอนตรงนี้ค่ะ ขั้นตอนตรงนี้ก็คือทำอะไรคะหยิบมังคุดเพิ่มเพราะใช่มันน้อยกว่า1กิโลกรัมมันเลยก็ต้องทำการหยิบ มังคุดเพิ่ม หยิบมังคุดเพิ่มนะคะ การทำงานมันก็ถ้าเกิดใช่มันก็มาตรงนี้ใช่ไหมคะมันก็หยิบมังคุดเพิ่มพอหยิบเสร็จแล้วมันก็วนกลับไปตรงนี้ค่ะ วนกลับไปตรงนี้นะคะ อันนี้คือจุดเชื่อมต่อใช่ไหมคะ connector ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วมันก็กลับมาตรวจสอบอีกว่าน้ำหนักมังคุดน้อยกว่า1กิโลกรัมไหม เมื่อกี้หยิบเพิ่มแล้วใช่ไหมล่ะคะไม่ใช่แล้วมันไม่น้อยกว่า1กิโลกรัมแล้วก็เราก็จะลงมาข้างล่างก็คือคำว่าไม่ใช่ ลงมาเราก็ต้องตัดสินใจอีกว่ามันอะไรคะ มัน มีมากกว่า1กิโลกรัมหรือไม่ เมื่อกี้หยิบแล้วใช่ไหมคะเราก็ตรวจสอบว่ามันน้อยกว่า1กิโลกรัมสมมุติเราหยิบมาเป็น2กิโลกรัมแล้วนะหยิบมาเยอะมากเลย2กิโลกรัมมันตรวจสอบแล้วว่ามันน้อยกว่า1กิโลกรัมไหมไม่ใช่แล้ว มันมี2กิโลกรัมอ่ะมันก็เราก็ลงมาตรวจสอบอีกอันหนึ่งก็คือว่า น้ำหนัก เหมือนกันนะคะ น้ำหนักมังคุด มากกว่า1กิโลกรัม หรือไม่ เราเสร็จแล้วหลังจากที่เราตรวจสอบแล้วว่าในถุงมันของเราเนี่ยถุงมังคุดของเราเนี่ยมีน้ำหนักน้อยกว่า1กิโลกรัมไหมถ้าสมมติหนูหยิบมาละหยิบมา2กิโลกรัมเลยมันไม่น้อยกว่า1กิโลกรัมมันลงมาข้างล่างแล้วถูกไหมคะมันลงมาข้างล่างแล้วมันลงมาถึงจุดนี้แล้วเราก็ตรวจสอบว่าน้ำหนักมันมากกว่า1กิโลกรัมไหมเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องการซื้อแค่1กิโลกรัมสมมติว่ามันแชร์เอ้ยไม่ใช่มันชั่งแล้วมันมากกว่า1กิโลกรัมมันก็เลยต้องไปทางนี้ค่ะใช่มันมากกว่า1กิโลกรัม ถ้ามันใช่มันมากกว่า1กิโลกรัมต้องทำไงคะ เราก็ต้องหยิบ มังคุด ออก ใช่ไหมคะหยิบมังคุดออก หลังจากที่เราชั่งน้ำหนักแล้วสมมติมันหยิบมา2กิโลกรัม ใช่มันมากกว่า1กิโลกรัมเราก็ต้องไปหยิบมังคุดออกใช่ไหมคะหยิบมังคุดออก เมื่อเราหยิบมังคุดออกแล้วเราก็ต้องไปตรวจสอบอีกว่า มัน น้อยกว่า1กิโลกรัมไหมถ้าน้อยกว่าก็ต้องหยิบเข้าให้มันเป็น1กิโลกรัมถ้ามันน้ำหนักมากกว่า1กิโลกรัมเราก็ต้องไปเอาออกให้มันเป็น1กิโลกรัมเท่านั้น สมมุติเราหยิบได้1กิโลกรัมเป๊ะเลยได้1กิโลกรัมแล้วมันก็จะลงมาในคำสั่งที่ว่าไม่ใช่ เพราะเขาถามว่ามังคุดในถุงเนี่ยมากกว่า1กิโลกรัมหรือไม่ ไม่ใช่มัน1กิโลกรัมเป๊ะแล้วใช่ไหมคะเราก็ทำขั้นตอนต่อไปก็คือนำมังคุดไป นำมังคุด ไปจ่ายเงิน จ่ายเงินที่ไหนจ๊ะเงินที่คนขายใช่ไหมคะเมื่อนำมังคุดไปจ่ายเงินเสร็จแล้วทำไงต่อคะลูกศรบอกอยู่ก็คือรับมังคุด รับถุงที่ใส่มังคุดรับ ถุง ที่ใส่ มังคุด โอเคแค่นี้เองรับถุงที่ใส่มังคุดพอรับถุงที่ใส่มังคุดแล้วกลับบ้านใช่ไหมคะเราไม่พูดถึงเพราะเราพูดถึงขั้นตอนการซื้อมังคุดแค่นั้นเองหลังจากที่เรารับถุงที่ใส่มังคุดเสร็จแล้วเราก็จะเป็นการจบการทำงานของโปรแกรมของเราเป็นไงคะยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม อธิบายการทำงานก่อนนะคะคือเราต้องการคำสั่งเขาต้องการให้เราซื้อมังคุดจำนวน1กิโลกรัมนะคะโดยการเขียนผังงานนะคะเมื่อเริ่มต้นการทำงานเราก็ขั้นตอนแรกก็คือเราจะหยิบถุงพลาสติกนะคะ หลังจากที่หยิบถุงพลาสติกเสร็จแล้วเราก็ต้องเลือกมังคุดใส่ลงในถุงพลาสติกใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเมื่อเราหยิบจนหนำใจแล้วอะค่ะเอาเท่านี้แหละหยิบมา10ลูกแล้วเราก็ต้องมาชั่งน้ำหนักดูว่าเพื่อตรวจสอบชั่งน้ำหนักที่เครื่องชั่งเพื่อตรวจสอบว่าน้ำหนักของมังคุดเนี่ยที่เราหยิบมาเมื่อกี้10ลูกเนี่ยมันมีมากกว่าหรือน้อยกว่า1กิโลกรัมถ้ามันน้อยกว่า1กิโลเราก็ต้อง ไปหยิบมังคุดเพิ่ม ถูกไหมคะหลังจากแล้วเราก็ต้องตรวจสอบว่า มากกว่า 1 กิโลหรือยัง และเสร็จแล้วพอเราชั่ง สมมุติถ้ามันมากกว่า 1 กิโลแล้วเรามาชั่งดูมันเราก็ต้องมาตรวจสอบว่ามันมากกว่า 1 กิโลกรัมไหมทำไมถึงต้องตรวจสอบ เพราะว่าเขาสั่งให้ซื้อแค่ 1 กิโลกรัม ถ้ามันมากกว่าใช่ ใช่มันมากกว่า 1 กิโลกรัม คุณก็ต้องไปหยิบมังคุดออก ถ้ามันไม่ใช่ ก็เอามังคุดในถุงอะเอาถุงมังคุดนั่นน่ะไปจ่ายเงินที่ไหนคะ ที่คนขายใช่ไหมลูก เสร็จแล้วจ่ายเงินเสร็จแล้วทำไงต่อคะ ก็เอาถุงมังคุดนะคะ รับถุงใส่มังคุดน่ะแค่นั้นเอง เอากลับบ้านไปใช่ไหมคะ ยากไหม ไม่ยากเลย ลักษณะมันก็คล้ายๆกับการเขียนบอกเล่า แต่แค่มันมีสัญลักษณ์เข้ามาเพิ่มแค่นั้นเองใช่ไหมคะ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ที่กิจกรรมที่เราทำด้วยกันก็คือมี activity ที่ 1.4 หน้าที่ 10 15 ทำพร้อมกันแล้วนะคะ แล้วก็หน้าที่ 17 activity ที่ 1.6 เราทำพร้อมกันแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูเอมให้การบ้านเป็น activity ที่ 1.5 นะคะ คือให้เขียนลำดับขั้นตอนการเลือกซื้อมังคุดโดยการวาดภาพ ให้เด็กๆวาดภาพลำดับขั้นตอนการซื้อมังคุดนะคะ เสร็จแล้วระบายสีภาพให้สวยงาม ยากไหม ไม่ยากเลย ส่งเปิดเทอมนะคะ เด็กๆต้องทำนะคะ ใครไม่ทำมาครูเอ็มเสียใจร้องไห้เลยนะคะ โอเค วันนี้พอแค่นี้ค่ะสะบัดมือค่ะ เมื่อยค่ะ เขียนเยอะเลยไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ